สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันก่อนใน time frame day เนาะ time frame day นะครับ เมื่อวานได้มีการกดตัวลงอย่างหนักถูกไหมครับ กดตัวลงทุบลงมาอย่างหนัก กดตัวลงมาเรื่อยๆเนาะ แต่กดตัวลงมาไม่ถึงแนวรับของ day ที่เป็นแนวรับจุดกลับตัวที่สร้างไม่สำเร็จแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ แล้วจากนั้นก็มีการดึงไส้กลับ หมดแท่งเกือบหมดแท่งเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าปิดเป็นแท่งแดง พร้อมกับเปิดแท่งใหม่มาเป็นการเปิดเป็น gap เห็นไหมทุบตัวลงมาเปิดเป็น gap ที่ตรงนี้ จุดเปิดอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็มีการยกตัวขึ้นตอนนี้ชนต้านแล้ว เนี่ยเพราะมันสร้างแนวต้านทิ้งไว้แล้วถูกไหมครับเพราะมันปิดอ่ะแล้วมันก็ยกตัวขึ้นชนต้าน ตอนนี้ถ้า day มันจะต้องลงต่อนะ มันจะต้องมีการ นะครับ ในเมื่อมัน มีการเปิดแบบยกตัวขึ้นแล้วถูกไหมครับ มันก็อาจจะมีการยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน แล้วจากนั้นค่อยดึงกลับแล้วกดตัวลงต่อ อย่างน้อยสุดก็เพื่อที่จะมาเก็บไส้ตรงนี้ที่มันได้กดตัวลงมาแล้วก็ได้ หรือ ตอนนี้มันอาจจะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วมีการกดตัวลงต่อ แต่ก็ไม่ถึงรับอีกรอบนึง จากนั้นค่อยดึงไส้กลับแล้วยกตัวเบรกชนต้านล่อ sell ไปในตัวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น แต่ในเมื่อ time frame day ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จและสมบูรณ์แล้ว ถูกไหมครับ ถ้ามันยังไม่ได้ไปชนต้าน day แล้วยังไม่ได้ชนสำเร็จ ผมก็ยังมองว่า price action กลับตัวฝั่ง sell ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้สำหรับ day แต่อย่าลืมว่า week เป็น price action กลับตัวฝั่ง buy ถูกไหมครับ เพราะมันชนต้านสำเร็จแล้วพร้อมขึ้นต่อ แต่ day ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงก่อนที่จะขึ้นไปชนต้านแล้วเบรกไป แต่เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเพราะมันก็สร้างแนวรับแล้วเหมือนกันเห็นไหมพอสร้างแนวต้านเสร็จปุ๊บมันก็มาสร้างแนวรับทับซ้อนใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นแนวรับ ถือว่าเป็นแนวรับที่ปรับฐานขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมของราคาเห็นไหมครับ เนาะเห็นไหมแนวรับจุดกลับตัวที่มันสร้างขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยแนวรับจุดกลับตัวไล่ขึ้นมาเห็นไหมครับของ day เห็นไหมเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เพราะฉะนั้นต่อให้มันสร้างไม่สำเร็จมันก็สมบูรณ์ได้นะครับ มันก็สามารถยกตัวขึ้นไปชนต้านแล้วปิดเหนือต้านแล้วเบรกไปต่อได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเราก็ต้องระวังเนาะเราอย่าไปยึดติดหรือ bias ว่ามันจะต้อง sell ในเมื่อมันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell แล้ว หรือมันจะต้อง buy ในเมื่อมันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy แล้วเราดูที่ price action เป็นหลักอย่างเช่น ถ้ามันชนต้านแล้วชนสำเร็จ มันพร้อมขึ้นต่อเราก็ค่อย buy ตอนมันกดตัวลง แล้วเราจะไม่ติด buy อยู่ข้างบนด้วย เราจะไม่ต้องไปติด follow buy ถ้าเกิดว่ามันเบรกไปปุ๊บชนต้านปุ๊บเราไป buy อันนี้คือเราเสี่ยงถูกไหมแต่ถ้ามันชนต้านแล้วเราดูก่อนว่ามันชนสำเร็จไหมถ้าชนสำเร็จ พอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเรา buy อันนี้เราไม่อันตรายครับ เพราะว่าถ้ามันกดตัวลงแล้วเรา buy ท้ายที่สุดแล้วถ้ามันไปชนรับเราก็ cut น้อยที่สุดเท่าที่เรา cut ได้ถูกไหมเราเสียหายน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่มันเบรกไปชนต้านแล้วเรา buy เลยแล้วเมื่อมันชนต้านไม่สำเร็จมันดึงไส้กลับเราก็จะติด buy อยู่ข้างบนตามเคยเหมือนที่ผมเคยบอกถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังเนี่ยอย่างเงี้ยมันชนต้านแล้วถูกไหมมันชนต้านไว้แล้ว ถ้ามันมีการกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงเนี่ยกดตัวลงมาเป็นแท่งแดง เรา buy ได้ถูกไหมหนึ่งไม้ แล้วถ้ามันมีการกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงแล้วเรา buy เสร็จปุ๊บที่ไส้นี้ก็ได้สมมุติ แล้วมันดึงกลับไปชนต้านอีกรอบนึงล่อ sell ถ้ามันยกตัวขึ้นไปชนต้านอีกรอบนึงเพื่อล่อ sell แล้วมันเบรกไปต่อ ไม้ buy เราก็ปลอดภัยแล้วเห็นไหม และยิ่งถ้ามันไปชนสำเร็จแล้วปิดสำเร็จได้นะ คือชนต้านนี้ปิดชนสำเร็จได้ด้วย หรือถ้ามันชนต้านนี้สำเร็จก็ยิ่งดี ไม้ buy เราก็ยิ่งปลอดภัยพร้อมถือ run trend ได้ ถูกไหมแต่ถ้าในเมื่อมันยกตัวขึ้นไปชนต้านนี้แล้วก็จริงแต่ไปถึงต้านนี้แล้วไม่ยอมชนแล้วยึกยัก แล้วก็มีการเด้งเด้ง แล้วใน time frame เล็กลงสร้าง position กลับตัวฝั่ง sell อีกรอบ เราก็แค่ปิดไม้ buy เพราะว่ามันพร้อมลงกลับลงมาหาออเดอร์เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บกำไรไปก่อนถูกไหม อันนี้คือวิธีเล่นที่มันง่ายๆ แล้วเสี่ยงน้อยที่สุดแล้ว เพราะว่าเวลาเราไม่ follow buy เราไม่ follow sell เราลดความเสียหายที่เราจะ cut ไม้เราไปได้เป็นพันจุดก็มี แต่ถ้าเรา follow buy follow sell แล้วเมื่อมันกดตัวลงมาเนี่ยแทนที่เราจะไปได้ buy ที่ดีไม้ buy ในจุดที่ดีกว่า เราต้องไปเสียไม้ buy ในจุดที่มันแย่โดยที่มันไม่จำเป็นเลย อย่างน้อยสุดบางทีถ้ามันกดตัวลงมาถึงมันจะมาใกล้ๆที่รับแนวรับที่ไม่สำคัญแล้วคุณ buy มันก็ยังดีกว่าไป follow buy ตอนที่แท่งมันเป็นแท่งเขียว ถูกไหมครับ ก็อย่างเช่นแท่งเนี้ยของ day ตอนเนี้ยมันสมควร buy ไหมครับ ต่อให้เรารู้ว่ามันชนต้านแล้วพร้อมขึ้นต่อ มันก็ไม่สมควรถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันชนแล้วมันชนไม่สำเร็จ มันดึงไส้กลับกดตัวลงต่อ แล้วมันมาชนรับเนี่ย ไม้ buy คุณติดอยู่ตรงเนี้ย สมมติปลายไส้ตรงเนี้ย276 2.610 แล้วมันกดตัวลงมาชนรับเนี่ย2,000กว่าจุด แค่ไม้ buy แรกคุณก็โดนลาก หรือไม่ก็ต้องติดลบ2,000กว่าจุดแล้ว เพราะฉะนั้นพอมันโดนลากแล้วมันมาชนรับปุ๊บคุณรู้ตัวว่าคุณต้อง cut คุณก็ cut ไปเลย2,000จุด ถ้า1หลอด2,000จุดก็2,000เหรียญเท่ากับ60,000บาท เสี่ยงไหมครับ คุ้มไหมที่จะเสียไม่คุ้มเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันกดตัวลงมาถึงไส้นี้แล้วคุณ buy หรือถึงไส้นี้ก็ได้เนี่ยไส้ของฝั่งเนี้ย high ไส้ของฝั่งเนี้ย แล้วคุณ buy แล้วคุณ buy ที่ high ไส้ของเนี้ย2745แล้วมันมาชนปุ๊บเสียหายอย่างมากแค่500จุด เห็นไหม หรือถ้ามันชนมาปุ๊บคุณยังไม่ได้ cut แล้วมันกดตัวลงมาถึงไส้แต่ไม่ถึงอีกรับแล้วคุณ buy ท้ายที่สุดแล้วมันยกตัวขึ้นไปหาไม้เก่าคุณคุณปิดหน้าไม้ได้ปุ๊บปิดเสมอตัวหน้าไม้ได้ปุ๊บไม้เนี่ยคุณก็กำไรพร้อมที่จะเก็บ แล้วเก็บได้กี่จุดครับพันจุด เห็นไหมครับ ความเสียหายมันลดลง แต่ถ้าคุณไป buy จากตรงนี้ แล้วกดตัวลงมาคุณก็ต้อง buy อีกหนึ่งไม้ คุณก็อาจจะโดนลากมาอีกตรงนี้อีกหนึ่งไม้ คุณเสียหายสองไม้ แล้วไม้ที่จะแก้ได้มีแต่ไม้นี้ไม้เดียว เพราะว่าไม้นี้อยู่ไกลเกินไป แล้วเป็นไม้ที่เขาทิ้งให้คน follow buy อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นตลาดถ้ามันได้ทิ้งคน follow buy อยู่ข้างบนปุ๊บอะมันจะไม่กลับขึ้นไปให้คนได้ปิดเสมอตัวแน่นอน เพราะว่าตลาดจะไม่ได้เปรียบ นะครับ เราต้องเข้าใจว่า หลักของตลาดคือตลาดเขาเล่นกับจิตวิทยาคน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าตรงไหนคือจุดที่คนที่ buy ที่สุด ตรงไหนคือจุด ที่คน sell ที่สุด ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ตลาดไม่กลับไปให้เราเก็บง่ายๆ ตลาดจะกดดันจนกว่าคนที่ติด buy ที่สูงที่สุดตรงนั้น cut ทิ้งให้หมดก่อน ก็คือตลาดก็จะต้องกดดันด้วยการลงมาชนรับเรื่อยๆลงมาชนรับจนคนที่ติด buy ที่ข้างบนอ่ะเขาเครียดจนเขาต้อง cut พอเขา cut เท่านั้นแหละตลาดก็จะกลับขึ้นไป จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องดวงหรือเรื่องบังเอิญว่าเราดวงไม่ดีพอเรา cut ปุ๊บตลาดกลับไปหาไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือจิตวิทยาของตลาด ตลาดกดดันให้คนกลัวกลัวเท่าที่จะกลัวได้ จนเขายอม cut แล้วในเมื่อเขายอม cut ปุ๊บตลาดก็จะกลับไปให้เห็น แล้วสุดท้ายเราก็จะมี mindset ที่เสียเกี่ยวกับการเทรด เพราะว่าเราก็จะคิดว่าเอ้ยดวงไม่ดีบางครั้งนะ เราก็จะคิดว่าดวงไม่ดี เราก็จะคิดว่าตลาดกลั่นแกล้งตลาดเขาไม่ได้กลั่นแกล้งครับ แต่เขาใช้จิตวิทยาในการเทรดกับเรา เขารู้ว่าคนจะเริ่ม cut ที่กี่พันจุด เขารู้ว่าคนจะ cut ที่ เอ้ย ในเมื่อเขาไปชนรับแล้ว คน cut แน่นอน พอคน cut เกิดอะไรขึ้นครับ ตลาดก็สร้างจุดกลับตัวพร้อมยกตัวขึ้นไปหาไม้คุณทันที แล้วไม้คุณคุณก็จะแบบเฮ้ยเสียดายว่าทำไมไม่รอให้มันยกตัวขึ้นมา ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณรอแปลว่าคุณเข้าใจตลาด เห็นไหมในขณะนั้นอ่ะ มันมีคนที่เขารอ เพราะว่าคนเหล่านั้นที่เขาเข้าใจตลาด แล้วคนที่เขา cut เขารู้เลยว่าตลาดจะไม่กลับขึ้นไปแล้ว มันมีคนที่ cut โดยที่ไม่รู้นะ แค่รู้ว่ามันชนรับแล้วกลัว cut เห็นไหมมันชนต้านแล้วกลัว cut ไม้ sell เห็นไหมกับคนที่เขารู้ว่าตลาดจะกลับไปหาหรือไม่กลับไปหา เขาก็จะรู้ว่าเขาควร cut หรือไม่ cut ถ้าเขารู้ตัวดูออกว่าตลาดมีสิทธิ์ที่จะกลับไป เพราะตลาดไม่ได้กลับไปเสมอไป บางครั้งตลาดแค่ยกขึ้นเคลียร์มาเล็กน้อยตลาดกดตัวลงต่อแล้วไม้ buy เราก็คือติดติดลากอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ cut เราก็ต้องดูเลยว่า ไม้เนี่ยมัน cut ได้หรือไม่ได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาในการอยู่กับกราฟว่าเราสามารถดูออกได้ไหมว่ากราฟเขาจะกลับขึ้นไปเคลียร์ไหม มันจะกลับลงไปเคลียร์ไหมอย่างเช่นเมื่อก่อนเหมือนกัน ใครที่ติด sell จากไส้ high ไส้ของ week ใช่ไหมที่อยู่ราวๆ2,600 กว่าๆแล้วมันติด sell แล้วมันจนขึ้นไป 2,780 อ่ะ คนเหล่านั้นอ่ะตั้งแต่มันชน 200 อ่ะ 2,700 ปุ๊บอ่ะบางคนก็ cut ไปแล้ว 4-5,000 จุด cut ทิ้งไปแล้วใช่ไหมขาดทุน แล้วท้ายที่สุดแล้วพอมันขึ้นไปถึง 2,780 ทำ all time high แล้วมันมีการสร้าง price action กลับตัวแล้วมันกดตัวลงมาเคลียร์ในไส้ของ week ใช่ไหมเพราะ week มันกดตัวลงมาเคลียร์ที่ผมเคยบอกในคลิปเก่าผมบอกไว้ทุกคลิปเลย ว่ามันมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาเคลียร์แล้วท้ายที่สุดแล้วพอมันกดตัวลงมาเคลียร์มันก็จะมีคนที่บอกว่าเสียดายจังทำไมไม่รอ แต่จริงๆแล้วตลาดเขากดดันให้เราเสียหายหนักที่สุดเท่าที่ตลาดจะทำได้ แล้วตลาดค่อยกลับมาเคลียร์นั่นแหละครับคือสิ่งที่ตลาดทำเพราะฉะนั้นตลาดเล่นกับจิตวิทยาคน เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าแบบไหนคือตลาดจะต้องไปต่อไม่มีทางที่จะกลับมาเราถึงจะ cut แต่ในเมื่อเราไม่รู้ แล้วเราก็ไป cut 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 พร่ำเพรื่อแล้วสุดท้ายตลาดกลับมาแล้วก็เฮ้ยทำไมไม่รอ หรือทำไมพอตลาดไปไกลกว่านั้น แล้วไม่กลับมาทำไมเราไม่ cut คือส่วนใหญ่ตลาดเขาจะเล่นกับจิตวิทยาคนตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันคือคนอ่ะติด buy ที่ปลายไส้ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันตอนที่เห็นมันกลับขึ้นไปอีกรอบนึงคนก็ยังไปติด buy เลยทั้งที่ว่าคนก็รู้แล้วว่า มันเคยยกตัวขึ้นไปแล้ว แล้วคนก็ไปติด buy มาแล้ว แล้วพอคนแก้ไม้ได้ สุดท้ายคนก็ยังติด buy อยู่เหมือนเดิม แล้วติดที่ปลายไส้อีกเหมือนเดิมด้วยนะครับ มันไม่ได้ติดที่ไหนเลย เนาะคนที่ติด sell ก็ไปติดที่ตรงนี้พอมีความกลัวว่ามันจะต้องลงต่อ พอมันติด buy จากข้างบนหนักแล้วพอราคามาถึงจุดนี้แล้วคนกลัวว่าจะลงต่อ คนก็ต้องไป sell อีกเพื่อ hedge ไว้ไม่ให้มันเสียหาย สุดท้ายพอราคากลับมาที่ตรงกลาง คุณก็จะติด ทั้ง buy ข้างบนทั้ง sell ข้างล่าง แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เลย แล้วมันก็เกิดความเครียด ถูกไหมครับ แล้วตลาดก็จะกดดันแบบนี้วิ่ง sideway อย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงแต่ไม่ถึงออเดอร์คุณให้คุณปิดได้ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยจน เขา cut ออเดอร์ได้ในระดับหนึ่งที่ตลาดพอใจแล้ว ตลาดก็จะวิ่งไปทางใดทางหนึ่งเลยทันที แล้วก็ทำเทรนด์ ซึ่งตลาดก็จะทำเทรนด์ในจุดที่คนเขาถือ เทรนด์ในสวนในจุดที่คนเขาถือ ถ้าในขณะที่ตลาดเคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดนั้น แล้วตลาด เช็คได้ว่าคนเนี่ยก็ยังถือ sell เยอะระดับหนึ่งอยู่ ตลาดก็จะบิน แล้วบินไปไกลด้วยบินให้คน ล้างพอร์ตเลยก็เป็นไปได้ ถูกไหมครับ แล้วพอคนที่เคลียร์ buy ปุ๊บตลาดก็จะทุบอย่างหนัก อันนี้คือตลาดมันเล่นกับจิตวิทยาคนครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่จะทำอะไรที่ตรงไหน พื้นฐานเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่จะทำอะไรที่จุดไหน เราก็เทรดได้แล้วครับ เพราะว่ามันเล่นกับจิตวิทยาคนมากกว่าการใช้เทคนิค แล้วมันใช้ตรงไหนมาเล่นจิตวิทยาคน มันใช้แนวรับแนวต้านนี่แหละครับ คือชนเพื่อให้คนกลัว เฮ้ย กูตกรถแน่เลย buy ตามดีกว่า พอ buy ตามแม่งดึงกลับ เห็นไหมหรือมันทุบลงมาชนรับ เฮ้ย กูตกรถแน่เลย ถ้ามันจะลงต่อ buy ตามไอพอ sell ตามแล้วมันดึงกลับ แต่เห็นไหมบางครั้งมันกดตัวลงมาชนรับปุ๊บ เฮ้ย มีคน buy มีคนได้ไม้ buy แทนที่จะ sell breakout ใช่ไหมมันกดตัวลงมาให้คนได้ไม้ buy ต้อง cut ก่อนถูกไหมหรือไม่ก็ SL ก่อนแล้วมันดึงกลับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่มันเบรกมาชนมีคน sell มันก็จะดึงกลับทันทีมากกว่า buy ถ้าคน sell มากกว่า buy มันจะดึงกลับทันที คน buy ก็คือคนส่วนน้อยที่ได้กำไร ถูกไหมแต่ถ้ากดตัวลงมาปุ๊บแล้วมีคน buy มากกว่าคน sell breakout มันก็จะกดตัวลงไปต่อ ถูกไหมมันก็จะกดตัวลงไปต่อให้คน buy เสียหายก่อน ถูกไหมครับให้คน buy SL ก่อนแล้วมันก็ดึงไส้กลับให้คน sell SL แล้วก็โดนลาก เห็นไหมครับพฤติกรรมอ่ะเราจะดูออกได้ตรงไหนเป็นจุดที่ ถ้าเราดูออกว่าตรงนั้นคือจุดที่คน buy มากที่สุด มันก็จะเบรกกดทุบต่อทุบต่อ จนกว่าคน buy จะ cut กดดันคน buy ให้ปิด แต่ถ้าตรงนั้นคือจุดที่คน sell มากที่สุด มันก็จะวิ่งสวนเพื่อให้คนเสียหาย แต่ตลาดเขาบางครั้งเขาก็วิ่งให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจว่าตลาดมันไปทางเดียวกับเรา จากนั้นมันสร้าง price action กลับตัวใน time frame เล็กปุ๊บมันเบรกมันสวนเรา สวนวิ่งมาหาที่ออเดอร์เราแล้วก็สวนขึ้นไปเลย แล้วเราก็เสียหายถูกไหมครับ บางทีเราเปิดออเดอร์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้จุดปิดออเดอร์ด้วย ถ้าเรารู้ว่าตลาดได้มีการสร้าง price action กลับตัวแล้วแล้วพร้อมที่จะวิ่งมาหาออเดอร์เราอะถ้าเราไม่ตั้งหน้าไม้เราก็ต้องเก็บกำไรในขณะนั้นทันที แล้วเรารอไปหาไม้ใหม่จะที่ดีที่ดีกว่านั้นให้ได้ ต่อให้เป็นไม้ที่แย่ มันก็ต้องเป็นไม้ที่แย่ที่เราเล่นแล้วเราเข้าใจว่า ไม้นี้เราพร้อมเสีย ไม้นี้เรารู้ว่ามันเป็นจุดที่แย่ ถ้ามันสวนเราต่อ เราก็อาจจะต้อง cut หรือเราก็ต้องแก้ไม้ ซึ่งถ้าเราแก้ไม่ได้ก็ไม่ควรแก้ ใช่ไหมครับ เนาะ ส่วน day ก็มาพูดถึงเรื่องกราฟต่อเนาะ day ก็ประมาณนี้นะครับมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงไปชนรับก็ได้ยกตัวขึ้นไปชนต้านก็ได้ถ้ามันชนต้านมันล่อ sell มันก็พร้อมเบรกเพราะว่า week มันก็พร้อมที่จะขึ้นต่ออยู่แล้วเพราะว่ามันกดตัวลงเคลียร์แล้วแล้วมันดึงไส้กลับพร้อมที่จะยกตัวขึ้นไปเป็นแท่งเขียวทำ all time high เลยก็เป็นไปได้ เนาะหรืออาจจะต้องปิดเป็นแท่งแดงก่อนอาจจะ sideway อยู่เนี่ยอยู่ high ไส้นี้กับ low ไส้นี้ sideway อยู่ในกรอบ เพื่อที่จะกดดันคนก่อนวิ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมเพราะมันมีคนติด buy อยู่ข้างบนมาอยู่แล้วแล้วคนก็มาติด sell อยู่ข้างล่างอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้ week อาจจะต้อง sideway อยู่ในกรอบก่อนเพื่อกดดันให้คนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง cut ให้ได้ก่อน แล้วค่อยวิ่ง เนาะแต่ week ก็พร้อมที่จะขึ้นต่อเพราะว่ามัน ชนต้านสำเร็จแล้วถูกไหมครับกดตัวลงเคลียร์แล้วนะอันนี้คือความน่ากลัวเห็นไหม ถึง day จะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แต่ถ้า week จะขึ้นยังไงมันก็ต้องขึ้น ถูกไหมครับแต่ถ้า week ยังไม่พร้อมที่จะขึ้นแล้วยังต้องการที่จะ sideway กดดันคนอยู่ day ก็มีโอกาสที่จะกดตัวลงก่อนชนรับแล้วก็ทะลุมาถึง ก่อนถึงรับนี้ เพื่อที่จะกดดันแล้วล่อให้คน sell พอล่อให้คน sell เสร็จปุ๊บอาจจะดึงกลับหรือไม่ก็สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นไปใหม่ แล้วก็พร้อมกับที่ไปชนต้าน day ที่มันสร้างจุดกลับตัวไว้แล้วไปต่อเลยแล้วทีเนี้ยใน week ก็จะเบรกไปต่อเหมือนกัน เนาะอันนี้คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไป ถูกไหมแต่เราต้องคาดการณ์ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราจะเล่นยังไงเราจะแก้ปัญหายังไงแล้วเราจะหาไม้ที่ดีที่สุดจากจุดไหนได้ นะครับอย่าไปเปิดไม้พร่ำเพรื่อควรติดครั้งหนึ่งอ่ะอย่างมากอย่างมากเลยนะครับจากการเบรกของกราฟเราไม่ควรติดเกิน3ไม้ถึง4ไม้ด้วยซ้ำ ถ้าเกินเนี่ยความเสียหายเหล่านี้มันจะเป็นไม้ที่กลับไปแก้ยาก เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดที่มันเป็นจุดก่อนถึงรับสำคัญแล้วเรา buy แล้วถ้าหากมันชนรับเราก็ cut แล้วเราไปหา buy ไม้ buy จากใต้รับสำคัญที่มันชนแล้วถ้ามันชนไม่สำเร็จไม้ buy นั้นก็ปลอดภัยถูกไหมครับเนาะ ก็ประมาณนี้ซึ่งก็ถ้าเป็นรับสำคัญก็ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ถูกไหมรับอยู่กับตัวของ day ถ้าเกิดว่าเรา buy อีกรอบนึงที่ไส้นี้ก็ได้เห็นไหมไส้เล็กๆเนี่ยหรือไส้นี้ก็ได้แล้วมันชนเราก็แค่มาหาไม้ buy ที่ไส้ของมันตรงนี้ก่อนถึงแนวรับ H4 แล้วท้ายที่สุดแล้วถ้ามันดึงกลับไปตรงกลางอีกรอบไม้ buy เราปลอดภัยเราพร้อมเก็บกำไรได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการชนสำเร็จก็อย่างที่ผมเคยบอกก็คือปิดเก็บกำไรไม้ buy ซะถ้าไม้ buy กำไรอยู่เพราะถ้ามันชนสำเร็จมันพร้อมลงต่อ ถูกไหมเราก็ปิดเก็บกำไรก็ได้หรือรอให้มันยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วเราก็เก็บกำไรไม้ buy เท่าที่เราจะทำได้แล้วเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อถ้ามันชนสำเร็จ ก็เอาประมาณนี้เนาะถ้าจะเล่น นะครับ แต่ถ้ามันจะลงต่อเป็นเทรนด์เนี่ยอย่างน้อยสุดมันก็ต้องทำ low ไส้เนี่ยทะลุ low ไส้เนี่ยเป็นอย่างต่ำถูกไหมครับเพราะมันก็ต้องทะลุ low เพื่อที่จะหลุดกรอบสามเหลี่ยมแล้วก็ค่อยลงต่อนะครับเราก็ต้องดูตาม price action แล้วถ้ามันทะลุ low ไส้นี้เสร็จปุ๊บ มันมีการปิดแท่งเทียนต่ำกว่าไส้นี้ยิ่งดีเพราะมันปิดสำเร็จถูกไหมชนสำเร็จแต่ปิดสำเร็จด้วยยิ่งดี พอปิดสำเร็จได้ถ้ายกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านเรา sell พร้อมลงต่อแน่นอนแล้วก็อย่างน้อยสุดก็ต้องลงมาถึงไส้นี้ก็ได้ไส้นี้ก็ได้นะครับเนาะแต่ไม่ถึงแนวรับแล้วเราก็ค่อยมาเก็บกำไรถ้าหากมันกดตัวลงมาไม่ชนแนวรับใน day สำหรับ day ก็ประมาณนี้ แต่สำหรับ H4 ก็ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้ว นะครับ เห็นไหม มีการกดตัวลงมาอย่างหนักถูกไหมครับ กดตัวลงมาอย่างหนักนะครับ เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ไม่ถึงอีกรับนี้ จากนั้นมีการดึงไส้กลับ ชนแนวรับนี้ไม่สำเร็จ แล้วก็ไม่สามารถปิดแท่งเทียนสำเร็จสร้าง price action กลับตัวสำเร็จได้เพราะว่ามีไส้ของมาขวาง แต่ก็สามารถสร้าง price action กลับตัวได้พอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงชนรับอีกรอบนึงล่อ buy ถูกไหมครับ ชนรับมาแล้วรอบนึง แต่ก็ไม่ได้เบรกถูกไหมพอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงชนรับอีกรอบนึงล่อ buy ถูกไหมครับ เพราะมันมีคนถือไม้ buy จากการที่มันกดตัวลงมาชนแล้วรอบแรกถูกไหม พอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงล่อให้คน buy เพิ่มแล้วเบรกลงมาเพื่อให้คน buy SL เห็นไหม SL กี่จุดครับ คุณคิดว่า SL จากนี่มาที่ low ไส้นี้ ราวๆ400 จุด ส่วนใหญ่ก็ SL แล้วล่ะ เพราะ SL เขาก็อยู่ประมาณที่3ถึง500 จุด นะครับ คนที่ตั้ง3ถึง400 จุดก็โดนหมดแล้วครับ SL ถูกไหมจากนั้นกราฟก็ดึงไส้กลับปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเขียว ยกตัวขึ้นไปปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเขียวด้วยการที่ยกตัวขึ้นไปชนต้านหนึ่งรอบ แล้วก็ถือว่าชนสำเร็จถูกไหมครับ พอปิดเป็นแท่งเขียวชนต้านแล้วก็ถือว่าชนสำเร็จเพราะปิดอยู่เหนือต้านหน่อยนึง เปิดแท่งใหม่มาแต่เปิดเป็น gap กดตัวลงไปเปิดข้างล่างเห็นไหมแล้วยกตัวขึ้นอีกรอบนึง แล้วก็ยกตัวขึ้นไปชนต้านไหมเรามาดูกันนะครับ แต่ถึงจุดนี้มันจะชนต้านแล้วเนาะ ถ้าพูดถึงอ่ะตรงเนี้ยต่อให้มันจะชนต้านแล้ว แต่ผมก็ยังมองว่ากราฟก็ยังมีโอกาสที่จะกดตัวลงต่อ เพราะว่าอะไร เพราะตรงเนี้ยมันได้มีการสร้าง price action กลับตัวไม่สำเร็จถูกไหมครับ แต่สมบูรณ์แล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นแค่การยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วค่อยกดตัวลงต่อก็ได้ หรืออาจจะเคลียร์ volume ฝั่ง sell โดยการที่เลยต้านถูกไหมครับ ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านที่เป็นต้าน day นะครับแล้วค่อยสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงไปใหม่ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น price action ฝั่ง sell ที่สร้างได้ไม่ดีไม่สำเร็จเนี่ยไม่ถือว่าไม่ดีนะ แต่สมบูรณ์ นะครับเพราะสุดท้ายมันก็กดตัวลงมาชนรับ แล้วก็ชนสำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันจะลงต่อให้ดีนะครับ มันก็ต้องมีการยกตัวขึ้นนะครับ เลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านแล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงชนรับ แล้วท้ายที่สุดแล้วก็มาชนรับตรงนี้ที่สร้างเอาไว้ล่อ sell ในอนาคตหรือในใกล้ๆนี้ก็ได้ในภายในไม่กี่แท่งนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะเพราะตรงนี้มันได้มีการสร้าง price action กลับตัวที่ไม่ถือว่าดี เพราะฉะนั้นมันพร้อมที่จะ ยกตัวขึ้นสร้าง price action กลับตัวใหม่แล้วกดตัวลงต่อก็ได้ หรืออาจจะยกตัวขึ้นปิดสำเร็จชนสำเร็จปุ๊บ กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นชนต้าน day เลยแล้วไปต่อเลยทีเนี้ยแล้วท้ายที่สุดแล้วก็จะไปชนต้าน H4 ตรงนี้ที่สร้างเป็น price action กลับตัว เนาะก็ประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแล้ว price action กลับตัวฝั่ง buy ฝั่ง sell มันตรงนี้มันก็สร้างสำเร็จตรงนี้มันก็สร้างสำเร็จเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังคาดทิศทางไม่ได้เพราะอะไร เพราะกราฟมันยังวิ่งอยู่ที่ตรงกลางอยู่เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ตอนนี้เป็นจุดที่ออกออเดอร์ได้ไม่ดีนะ เสี่ยงถ้าจะออกออเดอร์ เห็นไหมครับตรงนี้ เห็นไหมเพราะว่ามันอยู่ที่ตรงกลางเนี่ยมันพร้อมที่จะทิ้งคน ให้ buy หรือติด buy หรือ sell ที่ตรงไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังในการที่เราจะออกออเดอร์ เพราะฉะนั้นถ้าออกแล้วเสียหายเราก็ต้องรู้ว่าเราไม่ควรออกเพิ่ม จนกว่ามันจะไปในจุดที่มันปลอดภัยกว่านี้ เป็นจุดที่ออกออเดอร์ได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าออกแล้วก็ต้องแล้วโดนลากก็ต้องรอนะครับหรือไม่ก็ต้องยอม cut แค่นั้นเอง เนาะแต่ถ้าไม่อยากให้มันกินเข้าทุนก็ต้องยอมรอแล้วแก้ไม้ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่มันจะกลับมาหาไม้เรา เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยกตัวขึ้นไป แล้วสมมติว่าคุณติด sell แล้วมันยกตัวขึ้นไป แล้วมันจะไม่ sideway แล้วคือมันหลุดกรอบไปชนต้าน แล้วชนสำเร็จแล้วไปทะลุไส้แล้วปิดสำเร็จปุ๊บแล้วมันไปต่อเนี่ย อันเนี้ยไม้ sell อันตรายแล้วถูกไหม เราก็ต้องดูเป็นด้านหน้า เพราะฉะนั้นมันเล่นอย่างเงี้ยปลอดภัยเล่นแบบปลอดภัยกว่าดีกว่า แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามันยกตัวขึ้นไปอีกรอบเลยต้านผ่านไส้ทำ high ใช่ไหม แล้วมันไม่ถึงอีกต้านเรา sell ได้ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell เนี่ยภายใน9โมงเนี่ย หรือมันอาจจะไม่ได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ถ้ามันไม่ได้ชนนะ ตอนนี้ก็ sell ไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าจะ buy ก็ต้องรอให้มันกดตัวลงมาก่อน แต่ไม่ถึงแนวรับเราก็ลอง buy แต่ถ้าหากมันชนรับเราก็ต้องยอม cut เพราะมันมีโอกาสที่จะวิ่งลงมาถึงไส้นี้หรือไส้นี้ก็ได้ แล้วเราก็ไปค่อยไปหาไม้ buy มาใหม่ แต่ถ้ามันไม่ชนอีกรับหนึ่งเห็นไหมถ้ากดตัวลงมาถึงไส้นี้เห็นไหมชนรับผ่านไส้ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับนี้ แล้วเรา buy แล้วสุดท้ายแล้วมันกดตัวลงอีกหน่อยนึงแล้วมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้านโอเคไม้ buy เราปลอดภัยครับแล้วก็พร้อมที่จะปิดเก็บกำไร500จุดพันจุดก็แล้วแต่คุณเลย เนาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เน้น500จุดแล้วปิด500จุดแล้วปิดคุณเก็บได้เรื่อยๆแต่ถ้าเน้นพันจุดคุณต้องยอมรอแล้วคุณต้องหาไม้ buy ในจุดที่มันดีเพราะว่าถ้าไม้ buy อยู่ในจุดที่มันไม่ดีมันจะไม่วิ่งพันจุดให้คุณได้เก็บ มันจะวิ่ง sideway แค่200-300จุด200-300จุดแล้ว side สุดแล้วมันก็จะโดนลาก แต่ถ้ามันไปถูกทางมันก็วิ่งพันจุดให้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าผิดทางมันก็จะโดนลาก เพราะว่าไม้ที่ไม่ดีมันจะวิ่งแค่200-300จุดอยู่แค่นั้นอย่างเก่งก็วิ่งไปถึง500จุดซึ่งถ้าคุณเป็นคนเก็บพันจุดคุณก็ต้องหาไม้ที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ซึ่งก็ต้องเป็นก่อนถึงแนวรับสำคัญเห็นไหมตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญไหมใช่แต่ก็มันมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาชนเพราะว่ามันเป็นแนวรับที่สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาชนถ้าเกิดอยากหาไม้ buy ที่ดีก็ควรหาก่อนถึงอย่างน้อยสุดก็ก่อนถึงรับ day นี้ ซึ่งก็ต้องเป็น ไส้นี้อีกรอบนึงถูกไหมเนี่ยไส้นี้ หรือไส้นี้แต่ไม่ถึงรับ day แล้วถ้าชนรับ day ก็ต้องเป็นไส้นี้ก่อนถึงรับ H4 ที่ไปรับจุดกลับตัวตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้คือจุดที่เราเล่นได้ แล้วก็เสี่ยงน้อยถ้า cut ก็ cut น้อยเหมือนกัน ก็เหมือนกันถ้าจะ sell ก็คือยกตัวขึ้นเกือบชนต้านแต่ไม่ชนต้านเรา sell แล้วท้ายที่สุดแล้วมันดึงกลับกดตัวลงมาหรือสร้าง price action กลับตัวกดตัวลงมาไม้ sell เราปลอดภัยเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ H4 แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละวันแต่ละแท่งเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ H4 ด้วย ส่วนวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ แล้วผมจะมีสาระดีๆมาอย่างนี้มาให้ทุกวันนะครับ สวัสดีครับ